ที่หอประชุมของโรงเรียนแสงธรรมวิทยาหมู่ที่ 2 ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ศาสตราจารย์ดรเสรีธรรมอาสา ผู้อำนวยการโรงเรียนแสงธรรมวิทยา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ประจำปี 2562 เพื่อเป็นการเทิดทูนและเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันที่ 12 สิงหาคม 2562 รวมทั้งส่งเสริมให้ครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนผู้ปกครอง ได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที และแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมทั้งเพื่อส่งเสริมให้เด็กนักเรียนทุกระดับชั้น ได้ระลึกถึงพระคุณแม่ ผู้ให้กำเนิด ซึ่งเป็นผู้มีพระคุณอย่างสูง และเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อสถาบันครอบครัว โดยมีนางนิดดาอำนาจข้าราชการบำนาญอดีตศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ เขตพื้นที่การศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 เป็นประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพและถวายพานพุ่มดอกมะลิ พร้อมทั้งนำกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ 12 สิงหาคม 2562 ท่ามกลางบรรดาผู้ปกครอง แขกผู้มีเกียรติ บุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากสำหรับกิจกรรมในวันแม่แห่งชาติประจำปีนี้ทางโรงเรียนแสงธรรมวิทยา ได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ มากมายอาทิเช่น การแสดงชุดรำถวายพระพร เพลงเพื่อแม่ นักเรียนกล่าวสุนทรพจน์ 3 ภาษา อังกฤษ จีน และไทย การแสดงนักเรียนชุดเรารักแม่ การแสดงนักเรียนชุดเลิกคุยทั้งอำเภอ การแสดงนักเรียนชุดกลับมาทำไม นักเรียนร้องเพลงประสานเสียงค่าน้ำนม รวมทั้งมีกิจกรรมมอบรางวัลให้แก่นักเรียนที่ประกวดวาดภาพระบายสี ประกวดเรียงความวันแม่ มอบกิตติบัตรคุณแม่ดีเด่นเป็นต้น ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยการที่นักเรียนทุกระดับชั้นนำดอกมะลิหรือของขวัญขึ้นมอบให้กับคุณแม่บนเวที เพื่อแสดงความรักความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความรักความอบอุ่นกันทั่วหน้า